ได้มาสรุปเฮ็ดบวชบักอือนะครับ นี่ครับ ป้ากำลังใส่ ซื้อบักอือมาเพิ่มนะครับนี่ เมื่อกี้สั่งในโล 8เดี๋ยวมีประมาณโลหนึ่ง นี่ก็2 โลกว่าครับ ข้าวสองประมาณ3 โลนั่นละ หม้อนี่หม้อเงี้ยนะเบอร์ยังนี่
จักเบอร์หยังบุ
ป้าหม้อเบอร์40เบอร์38
30กว่า
ครับบวชบักอือครับ เอากะทิมาโลหนึ่ง เอาหัวน่ะใส่ทีหลังโอ้ยหอมครับ มัน
ปิดเอาไว้
บักอือ
อันนี้ก็ปิดเอาไว้
นี่ น้ำตาลนั่นนี่ นี่ก็ใส่เป็นเซตพิทรี ครับบวชบักอือบวชบักอือ มาครับมากินบวชบักอือนำกันเด้อทุกคน โอ้ นึกว่ามันได้หน่อยบ่ได้หน่อยแล้วครับนี่ หม้อนี่กินได้หลาย กินได้หลายคักเลยครับ
ให้มันเข้าน้ำตาลก่อนค่อยเทใส่
ฮะ หมอป้าบอกว่าปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะ
ปิดไปก่อน
อ๋อให้บักอือกับ น้ำกะทิมันเข้ากัน เร่งแก๊สจักหน่อยบ่
ค่อยเอาหัวอาหารตัว
ยังยาย ยังก็ หัวอาหารยัง ครับ คำๆตลกตลกไปครับ
ได้แล้วบอกไปเดี๋ยวไปเอาหัวอาหารใส่
ยายเพิ่นอาจสิ เป็นคนตลกครับยายเป็นคนตลกเป็นคนมักม่วน นี่ครับโอ้ย ปิดไปประมาณสัก10 นาทีครับ ใส่ หัวกะทิใส่ที่หลังครับผม บวชบักอือสูตรโคราชครับ มาครับมากินบวชบักอือนำกันเด้อ เบิ่งคลิปให้จบเลยเด้อครับ พวงสี่สายห้าครับ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งซีฟู้ดครับฝั่งนี้ ปากเป็ดตีนไก่ปลาหมึกลูกชิ้น ครับฝั่งนี้ นี่ก็ได้เวลากิน พักกินข้าวแล้วครับผม นี่แพ็คไปเป็นเข่งเป็นเข่งเป็นลังเลยครับนี่ ล่อไปย่างขายอย่างเดียวครับ ครับผม ขอบคุณครับที่เบิ่งคลิปให้จบ คนตีสายห้าครับ